สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast วรวัจน์มั่นใจเพื่อไทยกวาด สสใต้เพียบ ลั่นเสียงตอบรับดี คนใต้ต้องการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการอยู่ในสภาพนี้ พรรคเพื่อไทยจึงมีโอกาส นายวรวัจน์เอื้ออภิกูล กรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมการเลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้ว่าพรรคเพื่อไทยได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนที่ต้องการความหวังให้พรรคเพื่อไทยได้ช่วยเพิ่มรายได้ คิดว่าเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะมีโอกาสทำงานให้ประชาชนในทุกภาค และภาคใต้จะได้สสไม่น้อย โดยมีการวางแผนนโยบายที่เป็นทั้งส่วนกลางและส่วนจังหวัด การแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจภาคใต้จะทำให้ตรงกับพื้นที่เป้าหมายทำได้แน่นอน ภาคใต้มีจุดแข็งมากทั้งสินค้าเกษตร ทรัพยากรทางทะเล สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรม แต่การพัฒนาช้าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล จะยกระดับภาคใต้ใช้เวลาไม่นาน นโยบายพรรคเพื่อไทยในภาคใต้จะกระจายไปเป็นจังหวัด ให้ผู้สมัครไปปราศัยย่อยและให้ข้อมูลในแต่ละพื้นที่ เมื่อถามว่าที่ผ่านมาคนภาคใต้ไม่ค่อยนิยมพรรคเพื่อไทย มั่นใจหรือไม่การเลือกตั้งครั้งนี้จะสร้างความนิยมในพื้นที่ได้ นายวรวัจน์กล่าวว่าตนลงแต่ละพื้นที่ไปคลุกคลีก็ต้องบอกว่าจากปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น คนใต้อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล บางคนอยากให้พรรคเพื่อไทยมาลองบริหารเศรษฐกิจว่าเป็นอย่างไร วันนี้ต้องวัดกันที่ฝีมือใครจะยกระดับรายได้ประชาชนได้มากกว่ากัน ส่วนผู้สมัครสสภาคใต้นั้นยังเปิดตัวไม่ครบ มีอีกหลายเขตที่เปิดตัวแล้วแทบจะบอกได้ว่าเป็นสสได้เลยเพราะแข็งมาก ส่วนผู้สมัครที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ที่นั่ง มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยมีโอกาส เมื่อถามว่าประเมินจะได้สสภาคใต้เท่าใด นายวรวัจน์กล่าวว่าเยอะเป็นตัวเลขที่ตกใจ พี่น้องคนใต้ต้องการการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องการอยู่ในสภาพนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ